สวัสดีค่ะ อีแตนอูกิจเจริญยนต์การช่างอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้จะพามารีวิวอีแตนรุ่นบรรทุก 10-12 ตันนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu Turbo 3000 Inter นะคะ รหัสเครื่อง 4KH1 นะคะ นี่นะคะจะเป็นเทอร์โบอินเตอร์ อันนี้เทอร์โบนะคะ แล้วก็เดินเลสให้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ ตัวหม้อน้ำนะคะ ก็มีบังลมอุ้มลมนะคะ ให้ด้วยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นช่วงล่าง 115 นะคะ คัสซีก็เป็นคัสซีหน้า 6 ค่ะ ตัวกล่องหนังแล้วก็ปิดแบบนี้ให้เลยนะคะ มีเกจความร้อนนะคะ ให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกจวัดลมนะคะ คันนี้จะเป็นระบบเบรกจิฟฟี่นะคะ ตัวเป็นเหยียบเบรกของเรา จะเป็นถังเบรกจิฟฟี่นะคะ จะมีแต่ลมให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ ตัว slow นะคะ ตัวนี้จะเป็น slow นิสสันนะคะ แล้วก็ดำค่ะซับในคัสซีให้เรียบร้อยนะคะ ตัวดำก็จะเป็นดำ6 ตันค่ะ ถังน้ำมัน 60 ลิตรนะคะ ก็จะเป็นช่วงล่างนะคะ ตัวแหนบแล้วก็จะเสริมหนักพิเศษให้แบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องของแข็งแรงทนทานนะคะ ตัวยางหลังนะคะ ยางหลังเป็นยาง 825 ขอบ 16 นะคะ ขนาดกระบะบรรทุกนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่วาง2เมตร10นะคะ ยาว4เมตร สูงเมตร60นะคะ เป็นกระบะมีเนียมนะคะ สีสันก็ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะเอาสีไหนนะคะ แบบไหนนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ยางหน้าเป็นยาง 750 ขอบ 16 นะคะ เกียร์ตัวคันหน้า ปิดหลังคันยกดำนะคะ เอาแล้วตกแต่งให้แบบฉบับตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ หากใครสนใจนะคะ สอบถามได้ที่ 0934310679 ค่ะ 0981299787 ขอบพระคุณค่ะ